สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel นะคะ กับแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ เตรียมปากกาสมุดให้พร้อมนะคะ ท่านผู้ชมเตรียมมาจดกันไว้นะคะ ไม่ถูกแต่เสารั้วนะคะของอาจารย์วัดโพธิ์นะคะ ชุดตัดแอดลือลั่นตามต่อค่ะยายเล เลขธูปแอดดุ่ยภรัญและชุดเต็มของแอดดุ่ยนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ที่ทางช่องนำมาเสนอนะคะ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ ให้มาที่ สอง สี่ สาม สี่ สาม เจ็ด และ สี่ เจ็ด นะคะ ตามให้ถึงที่สุดนะคะสำหรับแนวทาง สามเจ็ด และ สี่เจ็ด นะคะสำหรับแอดดุ่ยภรัญนะคะ มาดูเลขธูปกันค่ะ แอดดุ่ยเขาก็จุดได้ที่ ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็จัดได้เลยนะคะ ก็ตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชม ไปตามกันต่อสำหรับแนวทางของแอดเสือนะคะ ชุดเน้น เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสี่ สามเจ็ด สามเก้า เก้าหนึ่ง และ เก้าสี่ นะคะ แม่เจก็ยังชอบ สามเจ็ด และ สามเก้า อยู่นะคะ ชุดกันนะคะ เจ็ดสามสาม เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าเก้า สามสาม เก้าศูนย์ และ เก้าเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแถมนะคะสำหรับแอดเสือนะคะ ให้มาที่ ห้าเจ็ดแปด นะคะ ชุดเน้นก็ที่ดอกจันไว้นะคะ เจ็ดแปด เจ็ดห้า และ ห้าแปด นะคะ ไปต่อที่แนวทางสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเต็มของแอดอุทัยนะคะ บนนะคะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ล่าง ห้าหก ห้าสอง หนึ่งหก หนึ่งสอง เจ็ดหก และ เจ็ดสอง นะคะ ชุดนี้เน้นมากๆนะคะสำหรับแอดอุทัยนะคะ สี่เก้า และ ห้าเก้า นะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอไว้ไปหาลอตเตอรี่กันนะคะ ไปตามกันต่อที่แนวทางของแอดคมนะคะ งวดที่สามจะผ่านไหมน้อนะคะ รอผลนะคะ ก็สองงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของแอดคมนะคะ มาตามต่อค่ะชุดนี้บนล่างนะคะ สี่เจ็ด สี่แปด ส สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด และ หกเก้า นะคะ ไปตามกันต่อที่แนวทางของยายแลไทยเลยนะคะ สามตัว สามสี่หก สี่หกสอง สามแปดสี่ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สอง แปดสี่สาม เจ็ดสามหก สามหกแปด เจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ตัวเน้นก็ที่ดอกจันนะคะท่านผู้ชม มาดูที่สองตัวนะคะ ชุดตัด สี่หก หกสอง แปดสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สามหก หกแปด สามแปด และเจ็ดสามนะคะ สำหรับแนวทางยายเลยนะคะ กลุ่มหวยไทยเลยนะคะ ไปต่อที่แนวทางของเณรน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยม สามศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าห้าเก้า และ เก้าสาม นะคะ ไปต่อที่แนวทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ เด่นที่เก้ารองที่หนึ่งนะคะ ชุดสามตัว หกห้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง เก้าหกสอง หกเก้าสอง เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสี่สอง ชุดสองตัว ห้าหนึ่ง หกสอง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่สอง หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสอง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ระวังเบิ้ลและหามนะคะ หกหนึ่งหนึ่ง หกสองสอง หนึ่งหนึ่ง สองสอง เจ็ดเจ็ด และเก้าเก้านะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดลือลั่นนะคะ บนล่างนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าสอง ห้าสาม และห้าหกนะคะ มาดูชุดตัด สามหางล่างเน้นๆนะคะ สี่หก หกหก แปดหก นะคะ ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ สำหรับแนวทางของแอดลือลั่นนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางน้าอ้วนนะคะ ก็มาดูสามตัวชุดเต็มนะคะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสี่นะคะ ห้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งหก ห้าศูนย์สี่ เก้าหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์สาม ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สอง และ ห้าหนึ่งสาม นะคะ มาดูชุดตัดเน้นๆนะคะ ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ สำหรับแนวทางน้าอ้วนมาดูที่สองตัวนะคะ เผื่อใครชอบชุดนี้นะคะ ก็มี ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่ และ ห้าหนึ่งสี่ นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของเอื้อยล่านะคะ บนวิ่งที่หกนะคะ สามตัว ศูนย์หกเก้า สองหกเก้า สี่หกเก้า สองตัวที่หกเก้านะคะ ล่างวิ่งที่เก้า เก้าสาม เก้าสี่ และ เก้าเจ็ด นะคะ มาปิดท้ายกับที่แนวทางเด็ดๆนะคะ ของอาจารย์หลวงพ่อวัดโพธิ์นะคะ ไม่ถูกแต่เสารั้วนะคะ เขาพูดมาอย่างนั้นนะคะ เจ็ดสอง นะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ ให้เด่นมาที่ ศูนย์ สี่ และ สาม นะคะ จับคู่มาที่ ศูนย์สี่ ศูนย์สาม และ สี่สาม นะคะ ท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตรงใจกับท่านผู้ชมก็จดแคปหน้าจอไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ ท่านผู้ชม ก็นำมาเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่กับแนวทางชุดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ